ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีกิจกรรมนะ ที่พวกเรา กัลยาณมิตร ก็มีโอกาส ไป ร่วมกิจกรรมกัน ก็ได้น้อม ถึงธรรมชาติของชีวิต ที่เป็นไปด้วย วัยเบื้องต้นท่ามกลาง และก็วัยบั้นปลายชีวิต <coughs> เนื่องจากพวกเรา ได้มีการน้อม ถึงสัจจะความจริง ในสิ่งที่เราได้เห็น การสืบทอด มาตั้งแต่เยาว์วัย และสิ่งที่เรา ได้พิจารณาชีวิตบั้นปลาย มีความสำคัญ ที่จะต้องนำมาพูดจากัน ชีวิตบั้นปลายถ้าหากว่าเรา มีบุญและวาสนา เราได้ฟังธรรมได้เรียนรู้สัจธรรม ตามพระธรรมคำสอน ก็คือทุกข์ <coughs> อริยสัจสี่ <coughs> เราจะเห็น การทั่วไปนะถ้าหากว่าเรา ลังเลสงสัย เราจะเห็นชีวิตบั้นปลายไม่เหมือนกัน กับผู้ที่เกิดความลังเลสงสัย ก็จะมีความแห้งแล้ง อ้างว้างเดียวดาย ขาดกัลยาณมิตร ขาด ความอบอุ่นในบั้นปลายชีวิต แล้วคาดหวังสิ่งภายนอกต่างๆนานา เนี่ยก็เรียกปรุงแต่ง และเป็นเหตุทำให้จิตใจ ทำร้ายตัวเองไปเรื่อยๆ ก็ได้น้อมสิ่งเหล่านี้ นำมาเป็นข้อคิด ให้พวกเรา ได้มีโอกาสปรับวิถีชีวิตกัน คำว่าหมู่มิตรกัลยาณมิตรทั้งหลายนั้น จะให้เป็นปึกแผ่น ก็จะต้องมีการเรียนรู้เหมือนกัน เช่นศีล นะสมาธิ ใจเขาใจเรา ถ้าเรียนรู้เรื่องศีลเรื่อง ใจเขาใจเรา เราก็จะมี กัลยาณมิตรได้ มนุษย์เรา ที่ อบรมตนเองและก็สั่งสมบุญกุศลกันนั้น ต้องยอมรับเหมือนกันว่าการที่ พวกเราสั่งสมบุญมานั้นไม่เท่าเทียมกัน จึงมีผู้ที่มีความพร้อม ก็ไม่เหมือนกัน การส่งผลให้ ชีวิต มีความพร้อมอย่างหนึ่ง แต่ก็ขาดไปอย่างหนึ่ง ก็มีให้เราได้เห็นกันมากมาย ตอนช่วงที่เราใช้ชีวิตในสังคมนั้นเยาว์วัยท่ามกลาง แต่เราได้สั่งสมอย่างเดียว เราจะได้ผลลัพธ์อย่างเดียวเหมือนกัน แต่เราสั่งสมไปด้วยสองด้าน นะทั้ง ชีวิตสังคมในกระแสโลก เราก็มีความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร คำนึงถึงใจเขาใจเรา นะแล้วก็มีศีลธรรมเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อเรามีความมุ่งมั่น ที่จะรักษาหน้าที่ของเราทั้งสองด้าน เราจะเป็นผู้ที่มีความเบิกบาน ในบั้นปลาย นะจะมี กัลยาณมิตรทั้ง รุ่นราวคราวเดียวกัน รุ่นที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ รุ่นที่กำลังเจริญติดตาม ส่งเสริมกัน อันนี้เป็นแนวทางกลางๆที่เราน้อมระลึกการแก้ไขชีวิต แนวทางพุทธบริษัทสี่ ในข้อธรรม นะเขาเรียกว่า อริยสัจสี่นะข้อธรรมเนี่ยนะ ถ้าเราน้อมถึงข้อธรรม อริยสัจสี่ และพวกเราเป็นพุทธบริษัทสี่นั้น ก็จะสอดคล้อง นะต้องกัน นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทำไมถึงบั้นปลาย ก็ยังมีความเบิกบานในเมื่อร่างกาย ก็เสื่อมถอย นะ หมู่ลูกหลาน ก็ กระจายไปสู่ทิศทางของแต่ละบุคคล หมู่ญาติทั้งหลาย ก็แตกไปล้มหายตายจากกันก็มากมาย นั่นหมายถึงเราได้เห็นความอ้างว้างความเป็นไปตามความจริงที่เราเห็นกัน เพราะสิ่งเหล่านี้เองทำให้เราต้องเห็นว่า ทุกข์ในอริยสัจสี่นั้นจำเป็นที่จะต้องมาเรียนรู้ และจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมาฝึกอบรมตนเอง ไม่ให้อับเฉาเศร้าหมองเดียวดาย ก็คือสิ่งที่ฝึกให้ตนนั้นมีความกล้าหาญมีความอ่อนน้อม มีการฝึกตนให้เป็นผู้ให้ ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน ไม่ได้หมายถึงเรา ถือตัวถือตนจนขาดระเบียบวินัยหรือไม่ หรือไม่ถือตัวถือตนจนไม่มีระเบียบวินัยหรือไม่ ก็ต้องมีการ ประคับประคองเรียนรู้กายวาจาใจ ของพวกเรา นะอย่างไรให้เข้าถึงกระแส แนวทางไว้ก่อน นะแนวทางเนี่ยเป็น ตำรับตำราที่เราจะต้อง เก็บรักษาฝึกอบรมตามแนวทาง เพื่อจะให้เป็นแผนที่เป็นการเดินทางของชีวิต นะยิ่งสูงวัยยิ่งแก่เฒ่ายิ่งเบิกบาน ไม่ใช่ยิ่งแก่เฒ่า นะยิ่ง เศร้าหมองอย่างนี้แสดงว่าเรา ไม่ได้เข้าใจเข้าถึงกระแสพระธรรมคำสอน ยามที่สูงวัยนะ จำเป็นนะที่จะต้องฝึกอบรมมาตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลาง พอถึงสูงวัย ใจของเราก็มีแต่ให้ความสุขซึ่งกันและกัน การกระทำของเราก็เช่นกัน นะก็จะต้องน้อมเสมอสิ่งที่เรา ดูแลตนเองอย่างไรดูแลผู้อื่น ควบคู่กันไปด้วยอย่างไร เอาความพอดีนะไม่ได้หมายถึงเราจะต้องไปเปรียบ กับคนที่เขามีความพร้อม เราก็บอกว่าเราทำไม่ได้เพราะเราไม่พร้อม แต่ความจริงแล้วการที่เราฝึกตนให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อตนต่อคนอื่นนั้น ก็คือเรื่องใจเขาใจเราความพอดี ก็จะเกิดขึ้น นะบางท่านก็โอดครวญ ว่าชีวิตเราไม่ได้มีความพร้อมเรื่องปัจจัยสี่ภายนอก เราเลยทำไม่ได้เราเลยฝึกไม่ได้มาร่วมกิจกรรมไม่ได้ แต่ด้วยความเป็นจริงแล้ว เป็นองค์ประกอบ ในความรู้สึกนึกคิดเท่านั้นเอง การที่เรา ศึกษาพระธรรมคำสอนเพื่อจะให้ชีวิตของเรา มีความสุขความเบิกบานในบั้นปลายชีวิตนั้น ให้เราสังเกต การที่เราอยู่ในแวดวงสังคมหมู่เล็กหมู่ใหญ่ก็ตาม ถ้าใจของเรารู้สึก หวาดกลัว ไม่ต้องการที่ จะอยู่ในกระแสคู่คน หรือไม่อยากจะอยู่ในกระแสคู่คน คำว่าอยากอยู่และก็ไม่อยากอยู่นั้น เขาเรียกว่าจิตใจอ่อนแอหวาดกลัว ที่จะอยู่กับความเป็นจริงที่เราจะต้อง พูด ต้องเคลื่อนไหวร่างกาย ต้องดูแลตนเอง นะเพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอน ไม่ได้สอนให้เราเป็นผู้หวาดกลัวหลบหนี หรือแรงกระทบต่างๆที่มีในความจริงนั้น นะไม่กล้า ที่จะต้อง ชี้แจง ไม่กล้าที่จะต้องแก้ไข อ่อนแอนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เห็น กันมากมายในสังคมยุคสูงวัย ก็คือบั้นปลายชีวิตนั้น ส่วนใหญ่จะได้เห็นผู้ที่ไม่ได้ฝึกฝนก็มีแต่เรื่องปรุงแต่ง นะ โทษสิ่งโน้นโทษสิ่งนี้โทษบุคคลโน้นบุคคลนี้ นั่นหมายถึงเราไม่ได้ฝึกสอนอบรมตนเอง ให้มีความกล้าหาญ ให้มีความมุ่งมั่นตามพระธรรมคำสอน แต่เรามุ่งมั่นเนี่ยกล้าหาญก็จะเกิดขึ้นกับเรา เราจะมีความรู้สึก นะประสงค์จะเป็นผู้ให้ ไม่ได้ประสงค์เป็นผู้ขอ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราจะเห็นว่าการที่เราเรียนรู้พระธรรมคำสอน จึงเป็นผู้ที่เด็ดเดี่ยวนะแล้วก็กล้าหาญที่จะใช้ชีวิต นะเบิกบานในบั้นปลาย มีเหตุมีปัจจัย ที่ตนนั้นสามารถ ประคับประคองตนดูแลตนเอง นะดูแลผู้อื่นตามสมควร เห็นไหมจะเห็นว่าความกล้าหาญ อันที่เราได้เห็นการเรียนรู้พระธรรม ในอริยสัจสี่นั้น เป็นเหตุ ทำให้เรามีความมั่นคง ทางด้านกำลังใจ แต่สิ่งที่เสื่อมถอยแล้วก็หมดกาลเวลานั้น ก็เพียงแค่ร่างกาย นะเรียกขันธ์ห้า ที่ มีเวทนาต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พวกเรา พุทธบริษัทสี่นั้น จำเป็นเหลือเกินนะที่ จะต้อง มาสอนตัวเราว่าชีวิตเราจะถึงบั้นปลายหรือไม่ เราก็รีบสร้างสรรค์ชีวิตเราให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ในกระทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นเรื่อง สร้างประโยชน์มีศีลธรรม เป็นพุทธบูชากัน นะพอเราน้อมอย่างนี้บางท่านก็จะปรุงแต่งต่อว่า หมดหวังผิดหวังไม่สมปรารถนาในชีวิต ก็พึ่งพา นะพระรัตนตรัย แต่ด้วยความเป็นจริงก็คือการฝึกอบรมตนเอง ให้เป็นผู้ที่กล้าหาญแยกแยะหน้าที่ทางกาย แยกแยะหน้าที่ทางคำพูด แยกแยะสิ่งที่เกิดขึ้นจากความนึกคิดต่างๆเป็นกุศลเป็นอกุศล และสามารถควบคุมด้วยสติในการบริหารร่างกาย ในการบริหารสิ่งที่จะพูด สิ่งที่จะดูแลซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นความสุขต่างๆของคนบั้นปลายชีวิตเท่าที่เราได้มีโอกาสไปพบปะเยี่ยมเยียนกัน เราจะเห็นเรื่องการปรุงแต่ง แล้วก็อับเฉาเศร้าหมอง เป็นส่วนใหญ่ บางทีก็เผลอตัวเผลอตนไปจาบจ้วงบุคคลภายนอก เราก็ได้เห็นกันเหมือนกันสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดคุณประโยชน์ กับพวกเราพุทธบริษัทสี่ซึ่งเรียนรู้เรื่อง อริยสัจสี่กัน นะเรียนรู้แล้วจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง อย่างน้อยเราก็เป็นผู้กล้าหาญที่จะทำความดี นะสร้างคุณสร้างประโยชน์ นะให้ตนพอสมควร ให้สังคมภายนอกก็พอสมควรกับเรามีความสามารถเท่านั้นเอง ฉะนั้นเพราะนั้นถ้าหากเราฝึกตนให้เป็นผู้ให้ ตามพระธรรมคำสอนก็คือผู้ที่ประสงค์จะละวาง แต่ไม่ได้หมายถึงไม่ยอมประกอบกิจกรรมในหน้าที่ การประกอบหน้าที่นั่นหมายถึงเราทำหน้าที่ที่เรามีร่างกายและเป็นประโยชน์ นะตลอดเวลา มีร่างกายมีความคิดมีความรู้สึก มีความชำนาญ นะจึงให้ข้อคิดต่อลูกต่อหลาน ว่าการที่เราเป็นพุทธบริษัทสี่นี่ ในบั้นปลายชีวิตเราจะทำอย่างไรให้เรามีความเบิกบาน นะไม่ได้หมายถึงเรา ประทุษร้ายด้วย ไม่ถูกใจก็ปรุงแต่ง นะไปเรื่อยๆเหตุที่ไม่ถูกใจด้วยเหตุอะไรต้องมาถามตอบตนเอง ว่าทำไมเราไม่ชอบที่จะใช้ชีวิตเปิดเผยกับสังคม กับชาวโลก ทำไมต้องปิดปิดบังบังหลบหลบซ่อนๆนั่นหมายถึงต้องมีคำถามคำตอบให้ ตัวเองนั้นเป็นผู้พิจารณา นะทำไมถึงไม่กล้าหาญที่จะแสดงความนึกคิด แสดงการกระทำ นะที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน นะให้เบิกบานนั่นหมายถึงจะต้องน้อม ความจริงของชีวิตนะ แต่ก็มีคุณเหมือนกันที่เราได้เห็นสิ่ง ในบางกลุ่มบางคนบางแนวทางก็จะมีการ เอาใจใส่เรื่องความรักความสามัคคี ความกตัญญู นะแต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ต้องคู่กัน นะพวกเราชาวโลกในพุทธบริษัทสี่นั้น เราจะไม่โทษผู้อื่น เราจะต้องโทษตัวเองเหตุที่เราเป็นนั้น ก็เพราะเราเป็นคนสร้างเหตุของเราเอง นะจึงทำให้เราได้มีความเป้าหมายบั้นปลาย เบิกบานหรือเศร้าหมอง นะ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ มีบุญอย่างยิ่งมีวาสนาอย่างยิ่ง ได้มีโอกาสอยู่ในยุคพุทธกาล ก็ได้ฟังพระธรรม ได้เรียนรู้พระธรรมได้ประพฤติปฏิบัติตนตามพระธรรม ก็ทำให้เรามีชีวิตบั้นปลาย ที่เบิกบานกันได้ เพราะวันนี้ก็ถือว่าเป็น พูดจากันในเรื่องชีวิตตอนปลายหรือบั้นปลายนั้น จะทำตัวกันอย่างไร เพื่อจะให้ชีวิตบั้นปลายของเรา มีความสุข นะมีความรู้สึกเบิกบานแจ่มใส ในเมื่อร่างกายก็เสื่อมถอยลงไป ก็คือความกล้าหาญที่จะฝึกตามพระธรรมคำสอน ก็คือทุกข์อริยสัจสี่ นะ จำเป็นอย่างยิ่ง ก็วันนี้พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ